สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกร เอ่อ สำหรับคลิปในวันนี้นะ จะเป็นการดูดวงความรักนะคะ ของชาวราศีมังกรนะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สำหรับชาวราศีมังกรจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าความรักชาวราศีมังกร ในช่วงเดือนเมษายนเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ใบแรกออกมาได้สี่ไม้เท้า เออ เรื่องความรักก็ถือว่าเปิดมาได้ใบ ใบดีเลยนะ <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยคือไพ่ใบนี้ก็ความสุขความสมหวังความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย คือถือเป็นไพ่ที่ดีนะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักเนี่ยก็มีโอกาสนะ ที่จะได้เจอกันได้พบ กันพูดคุยกัน โดยเฉพาะจริงๆช่วงเดือนเมษายนเป็นช่วงวันหยุดอะนะ ตัวเองมันเป็นวันหยุดยาว เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่ได้กลับมาเจอกันกับเพื่อนๆด้วยก็ได้นะ อาจจะไม่ได้หมายถึงแฟนก็ได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย อ่า มันนอกจากจะหมายถึงงานสังสรรค์งานปาร์ตี้การกลับบ้านในช่วงนี้นะคะ มันยังถึงการพบเจอเพื่อนเก่า แฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มีโอกาสได้เจอกันได้พบเจอกันนะคะ โดยเฉพาะคนที่เคยห่างกันไปนานแล้วนะ ก็มีโอกาสที่จะกลับมาเจอกันนะคะ คือกลับมาเจอกันพูดคุยอาจจะรำลึกอดีตอะไรอย่างเงี้ย เออ เออใช่งี้เดี๋ยวนะ รำลึกอดีต นะ คุยเรื่องที่เราผ่านมา เคยเรื่อง คุยเรื่องที่แบบ อาจจะเขาเรียกอาจจะคล้ายๆเคลียร์ เคลียร์ใจอ่ะ <laughs> คุณได้ไพ่เดอะสตาร์มาด้วยไง เพราะนั่นคือก็มีโอกาสที่จะคุยกัน เคลียร์ความรู้สึก เคลียร์นู่นนี่นั่นอะไรกันอย่างเงี้ยนะ บางทีอาจจะหมายถึงว่าให้แบบลืมเรื่องที่ผ่านมาอะไรเงี้ย อาจจะหมายถึงการปรับความเข้าใจกันได้ด้วย เช่นเดียวกันนะคะ มีโอกาสนะ สำหรับคนที่แบบ อ่ะ ต้องบอกกันเป็นคนรักเก่า อ่ะนะคะ เป็นคนรักเก่า เพราะฉะนั้นเนี่ยได้ไพ่เอสมาละนะ ก็มีโอกาส แหม จะบอกว่ากลับมาคืนดีก็อะไรอยู่ <laughs> แต่ก็มีโอกาสนะ ก็มันพูดไม่ได้ตัวเอง คือมันเหมือนกับว่าพอคุณเคลียร์กันแล้วว่าเรื่องที่ผ่านมาอะไรที่ไม่พอใจกัน อะไรที่แบบว่ารู้สึกเหมือนกับว่าอาจจะไม่ได้ค่อยใส่ใจกันเท่าไหร่ หรืออาจจะหมายถึงคู่รัก ที่แบบไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะคะ อยู่ห่างกันอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เจอกันนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พวกนี้เนี่ยรวมหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ได้กลับมาพูดคุยทำความเข้าใจ คือไม่ว่าไม่ว่าจะจากกันด้วยดีหรือไม่ดีก็ตามนะคะ เพราะจริงๆแล้วไพ่นี่มันอยู่ไพ่อดีตไง คืออาจจะหมายถึงว่าคนที่เคยเจอกันมาในอดีต อ่า อะไรประมาณนั้น อาจจะมีความ อาจจะบังเอิญได้เจอกันมาก่อน อะไรนี้ อาจจะเพิ่งรู้จักกัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมาะกับคนที่หนึ่งคือคนที่เออเคยมีแฟนมาก่อนแล้วนะ แล้วก็อาจจะไม่ได้ ไม่ได้เจอกัน ไม่ได้พบหน้ากันนานแล้วอย่างเงี้ยนะคะ รวมไปถึงคนที่อาจจะได้เจอคนที่แบบเออคุยกันแล้วรู้สึกแบบถูกชะตาอะไรอย่างเงี้ย อ่า แล้วก็บังเอิญได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อาจจะมีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีกนะ เพราะฉะนั้นก็คือถือว่าดีในเรื่องของความรักนะคะ อ่ามีโอกาสดีๆนะโอ้ได้ไพ่ตามมาดีเลยนะคะทีนี้เนี่ยโอเคนะคือมีไพ่เจ็ดดาบมาแล้วนะคะคือเจ็ดดาบมันตามด้วยสิบเหรียญเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีโอกาสว่าโอเคนะเรื่องของความรักมันอาจจะมีประเด็นเรื่องของเอ่อเรื่องของฐานะการเงินเรื่องของครอบครัวอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะก็มีโอกาสสูงมากเพราะฉะนั้นคือนั่นแปลว่าอะไรคือมันอาจจะหมายถึงว่าคุณน่ะอาจจะมีความแตกต่างทางด้านฐานะใช่ไหมหนึ่งกับสิบมันก็ต่างกันเลยใช่ไหมคนนึงมีหนึ่งคนนึงมีสิบมันว่าอาจจะมีความเรื่องเรื่องแตกต่างฐานะแหละเอาเป็นว่าแล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ไอ้ทางครอบครัวอาจจะไม่ได้ยอมรับสักเท่าไหร่นะคะในเรื่องของความรักก็อาจจะมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าทั้งคู่ถ้าเกิดว่าคุณชอบพอกันจริงๆนะโอ้โหไพ่คุณดีมากเลยเอาว่าถ้าเกิดว่าคุณชอบพอกันจริงๆนะคะอุปสรรคพวกนี้ถือว่าเล็กน้อยมากเพียงแค่ว่าเอ่อทั้งคู่อาจจะต้องแบบเขาเรียกพิสูจน์อ่าพิสูจน์กันให้เห็นก่อนนะคะว่าโอเคนะคนนี้เป็นคนที่ใช่จริงๆนะเป็นคนที่แบบตั้งใจที่อยากจะโอเคสานความสัมพันธ์ต่อในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยคือเราอาจจะมองไกลในเรื่องของการแต่งงานมีลูกมีลูกอะไรอย่างเงี้ยมันมันมีโอกาสเพราะฉะนั้นต้องถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะคะสำหรับชาวราศีมังกรในเรื่องความรักเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคู่รักเก่าคนเพิ่งจะเจอกันอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสไกลเลยค่ะคือเขาเรียกว่าอะไรเหมือนคุณเจอคู่แท้อะเออคู่แท้แล้วก็ผ่านความยากลำบากมาด้วยกันอย่างเงี้ยนะคะก็มีโอกาสที่จะแบบอืมมองในเรื่องการแต่งงานแล้วนะคะในอนาคตนะคะนะนอกจากนี้นะคะยังหมายถึงคู่รักบางคนนะคะหรืออาจจะหมายถึงคนที่แต่งงานแล้วก็ได้นะมีโอกาสสูงมากเลยที่คุณจะมีลูกในช่วงนี้นะคะสมหวังอะนะใครที่แบบเคยมีลูกยากมาก่อนมีปัญหาเรื่องการตั้งท้องเงี้ยอ่าไม่ติดมั่งไม่ติดมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่ดีนะคะที่เหมาะนะคะสำหรับคนที่ตั้งใจมากๆอยากมีลูกนะคะมีโอกาสสมหวังสูงมากเพราะฉะนั้นก็พยายามนะนับวันกันให้ถูกก็แล้วกันนะคะแต่ในขณะเดียวกันนะคะนั่นหมายความว่าสำหรับคู่รักบางคู่นะคะที่แบบว่าอาจจะแบบเออคบหาเขาเรียกอะไรอะลักลอบเจอกันอะไร <laughs> ลักลอบได้เสียเออจะพูดอย่างนั้นก็ได้นะคะเพราะจริงสมัยนี้เราเขาไม่ค่อยเขาเขาเรียกอะไรคนรุ่นใหม่เขาไม่ได้ให้ความสำคัญตรงนั้นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะมีการอยู่กินกันก่อนที่จะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยบางคู่ก็อยู่กินกันก่อนโดยที่แบบว่า เอ่อรออ่ะเออมีลูกเมื่อไหร่แต่งเมื่อนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นอีกความหมายหนึ่งนะคะสำหรับชาวราศีมังกรบางคู่นะคะที่มองว่าโอเคอยู่กันไปเรื่อยๆมีลูกเมื่อไหร่แต่งเมื่อนั้นอ่ะตอนนี้โอกาสเป็นของคุณแล้วนะ <laughs> นะคุณก็มีโอกาสจะได้ลูกและจะแต่งงานด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยคือถือว่าเป็นไพ่ความรักที่ค่อนข้างดีมากเลยอ่ะเออไม่รู้จะพูดว่าไม่ดีได้ยังไงนะคะเอาว่าดีทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังโสดอยู่นะใครที่โสดอยู่ตอนนี้มีโอกาสสูงมากที่ได้เจออย่างที่บอกนะคะคนที่คุณได้เจอเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เคยเจอมาก่อนแล้วนะคะอาจจะไม่ได้แบบตั้งใจไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะคะมีโอกาสได้เจอกันแล้วนะคะมีการพูดคุยกันปะหน้ากันอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเองนะคะที่เจอกันแต่ว่าคุณจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะมีโอกาสย้อนอย่างที่บอกนะคะว่าไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยมันมันหมายถึงการกลับมารวมตัวกันการกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยเฉพาะคนที่เคยเจอกันมาก่อนแล้วอ่ะแน่นอนมันกลับมาเจอกันแสดงว่ามันต้องเคยเจอกันมาก่อนแล้วเนาะเออมันต้องอย่างนั้น <laughs> อยู่แล้วแหละนะคะถ้าเกิดว่าปิ๊งกันอยู่ก็เป็นโอกาสที่คุณจะได้เปิดใจนะคะไพ่ The Star อีกความหมายคืออาจจะเป็นคนที่คุณใฝ่ฝันมาก่อนเป็นคนที่คุณคาดหวังคือเขาอาจจะเป็นคนที่แบบ เป็นคนในแบบที่คุณต้องการอ่ะเป็นคนในแบบที่คุณรู้สึกว่าโอ้โหบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไกลเกินเอื้อมด้วยซ้ำไปนะอาจจะไม่มีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ แต่นะมันได้อะตัวเองเพราะฉะนั้นคือมันไม่มีอะไรไกลเกินเอื้อมแล้วนะตอนนี้สำหรับชาวราศีมังกรนะคะถ้าเกิดว่าคุณรักใครชอบใครถูกสเปคโอ้โห คนนี้ใช่เลยก็เดินหน้าต่อได้เลยนะคะอุปสรรคไม่เล็กน้อยนะคะเรื่องครอบครัวแค่นั้นเองนะคะเรื่องฐานะการเงินเท่านั้นเองนะคะที่แบบมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะคุณพยายามอะ ไพ่แปดเหรียญที่บอกเลยนะคะว่าเรื่องของอุปสรรคที่มันเข้ามาก็คือว่าโอเคนะฐานะทางการเงินอาจจะยังไม่ดีนะตอนนี้อาจจะมีเงินน้อยอาจจะยังไม่มั่นคงแต่ทุกอย่างมันสร้างกันได้นะตัวเองนะมันสร้างกันได้ไพ่ The Sun มาประกบเลยนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าสิ่งที่คุณจะได้เนี่ยคุณต้องพยายามด้วยนะอ่าตรงนี้นะคือเขาเลยก็ต้องแสดงออกให้ทางครอบครัวเขามั่นใจแหละว่าโอเครักลูกเขาจริงนะโอเคได้แบบพยายามที่จะสร้างครอบครัวจริงๆนะพยายามที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวจริงๆนะแล้วมีความตั้งใจจริงๆอะไรเงี้ยแสดงออกให้เขาเห็นนะคะไพ่ The Sun ก็เป็นบอกตัวอีกตัวนึงอ่ะที่คอยมาโหชี้ชัดมากเลยว่าให้คุณแสดงเจตจำนงของตัวเองนะแสดงเจตจำนงคืออะไรคือเฮ้ยมันก็ต้องอย่างถ้าคุณเป็นผู้ชายอ่ะคุณก็ต้องส่วนใหญ่คนเรามักจะมุ่งไปที่ผู้ชายนะ <laughs> คุณก็ต้องเข้าใจแล้วโดยธรรมเนียมมันเป็นลักษณะอย่างนั้นคือคนที่เป็นผู้ชายเนี่ยเป็นเสาหลักใช่ไหมโดยธรรมชาตินะคะถึงแม้ว่าจะดูเป็นความเอ่อเขาเรียกเป็นความคิดแบบเก่าๆโบราณเดี๋ยวนี้ผู้หญิงผู้หญิงสามารถดูแลตัวเองได้ก็จริงนะคะแต่โดยส่วนรวมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะผู้ชายก็ยังถูกนะว่าเป็นผู้นำครอบครัวอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นมีผู้ชายเป็นผู้นำเนี่ยณตอนนี้คือคุณก็ต้องแสดงความตั้งใจนะคะที่จะสร้างครอบครัวนะถึงแม้ว่าคุณจะไม่ว่าคุณจะเจอหรือไม่เจอนะคะไพ่นี้อีกตัวหนึ่งที่เขาบอกเลยว่าถ้าคุณคิดที่จะสร้างครอบครัวนะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคุณต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างแรงกล้าที่จะทำให้มันสำเร็จและตัวนี้จะเป็นตัวผลักดันที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในขณะเดียวกันสำหรับผู้หญิงเองไม่ได้แปลว่าด้อยกว่าผู้ชายไม่ใช่นะคะณณยุคสมัยนี้อย่างที่บอกนะคะว่าด้วยความที่แบบมันอยู่มันไม่มีเรื่องเพศเข้ามาเกี่ยวข้องคุณอยู่เพศไหนก็ตามนะตอนนี้นะไม่มีเรื่องเพศมาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าถ้าคุณมีความตั้งใจจริงในเรื่องของความรักนะคะอยากจะสร้างครอบครัวคุณก็ต้องแบบพยายามให้มากๆนะพยายามให้มากๆเพียงแต่ว่าด้วยความเป็นผู้หญิงอ่ะมันจะด้อยกว่านิดหน่อยนะคะตรงที่ว่าด้วยสภาพสภาวะคือต้องคุณต้องยอมรับนะคะว่าต่อให้เราพยายามผลักดันให้เกิดความเท่าเทียมกันจริงน่ะแต่โดยในความเป็นจริงมันไม่เทียบมันไม่มีอะไรที่มันเท่ากันจริงๆหรอกอ่ะอันนี้เราต้องยอมรับก่อนนะคะไม่ใช่ว่าไปด้อยค่านะมันไม่ใช่นะคะแต่โดยความเป็นจริงมันเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเรารู้แบบนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ย คนที่จะมีความสุขจริงๆอ่ะบางทีนะบางคนมันอาจจะหมายถึงว่าความสุขที่คุณได้มาเนี่ยบางทีอ่ะมันอาจจะต้องใช้เงินซื้อเพื่อให้ได้ซึ่งความสุขนะแล้วบางครั้งเนี่ยมันจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าความพยายามสำหรับบางคู่นะคะต้องบอกนะคะว่าสำหรับบางคู่ความพยายามหรือความตั้งใจจริงอ่ะมันไม่ได้ทำให้ชีวิตมีความสุขอย่างที่ตัวเองหวังนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ถึงแม้ว่ามันจะออกมาดีแต่มันก็จะมีความหมายอย่างเงี้ย ความหมายพวกนี้มันแฝงแฝงแฝงอะไรที่มันไม่ดีซ่อนอยู่นะคะตรงนี้นะคะแล้วมันมาอยู่ตรงตำแหน่ง future ด้วยมันก็จะไม่ค่อยดีตรงที่ว่ามันจะมี ความรู้สึกแบบนี้อยู่สำหรับบางคู่แล้วต้องบอกนะบางคนเท่านั้นนะคะที่ว่าความทุ่มเทหรือความพยายามที่คุณ ตั้งใจเอาไว้ความอะไรเนี่ยสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้เนี่ยมันจะไม่ได้อย่างที่เราคิดนะคะบางทีมันอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าอย่างที่บอกไปข้างต้นว่าอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันไกลเกินเอื้อมอ่ะ เราอะตั้งใจแล้วเราพยายามเราบากบั่นตรงนั้นน่ะมันจะส่งผลให้มันประสบความสำเร็จแต่ถ้าเกิดว่าอะไรก็ตามที่เรามองว่ามันไกลเกินเอื้อมแล้วแบบโอเคนะเราอาจจะพยายามแต่ว่าความพยายามมันอาจจะไม่มากพอไงเพราะอย่างที่บอกนะคะว่าความสำเร็จที่มันได้มามันต้องแลกมาด้วยอุปสรรค เจ็ดดาบนี่คือไพ่อุปสรรคมากนะคะไม่ใช่น้อยนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นไพ่ที่ตีความไม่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 ดีเท่าไหร่ไพ่ขโมยไพ่หัวอะไรเงี้ยแต่ว่าโดยธรรมชาติของไพ่เจ็ดดาบคือว่าเป็นการใช้เล่ห์กลอ่าใช้ความฉลาดในทางที่ผิดอ่าอะไรประมาณนั้นแต่ในอีกความหมายหนึ่งของมันแปลว่าอะไรแปลว่าการที่คุณจะทำอย่างนั้นได้แปลว่า <laughs> คุณเองก็ต้องมีความสามารถด้วยนั่นแปลว่าอุปสรรคที่มันเข้ามาในในชีวิตคุณเนี่ยมันยากที่จะทำให้สำเร็จด้วยนะคะคุณอย่าลืมนะคะว่าคนที่ทำชั่วชั่วจริงๆอ่ะมันมันไม่ได้แบบเออมันง่ายมันไม่ได้ง่ายหรอกจริงๆแล้วบางคนบอกว่าทำชั่วง่ายใช่ไหมมันจริงนะแต่ไอ้บางเรื่องบางอย่างมันก็ต้องอาศัยทักษะความสามารถเฉพาะตัวนึกออกปะที่บางคนบางคนเขาก็มีพรสวรรค์ในด้านนั้นอ่ะเออความสามารถในเรื่องการขี้โกงชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะนึกออกใช่ไหมเออมันเป็นพรสวรรค์นะคุณอย่าคิดว่าแบบเกิดมาแล้วเป็นมันมันมันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆนะคะเพียงแต่ว่าประสบการณ์ที่มันสั่งสมมานะคะอุปสรรคที่เขาเจอมาปัญหาที่เขาเจอมาเนี่ยมันทำให้เขาแบบโอเคตัดสินใจในลักษณะนั้นในการแก้ปัญหาแบบนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเรามองในแง่ดีนะคุณอย่าลืมนะไพ่ถึงคุณจะได้ไพ่ไม่ดีก็จริงนะแต่ไพ่ The Sun มันตามมาประกบเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่า คุณกำลังใช้ความพยายามอย่างมากนะมันไม่ใช่น้อยๆอย่างมากเพื่อที่จะทำให้ตัวเองนะหรือผลักดันตัวเองเนี่ยให้ประสบความสำเร็จด้วยอย่างสูงนะคะไพ่ The Sun นี้ประสบความสำเร็จอย่างสูงนะคะซึ่งไพ่เนี่ยมันบอกเลยว่ามันเป็นความฝันที่คุณมุ่งหวังตั้งใจเอาไว้นะคะตั้งใจเอามากๆแล้วนี่ไม่ใช่ไพ่นี่บอกเลยว่าไม่ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของความรักถ้าเกิดว่าเป็นคนที่คุณอยากจะได้มากๆเนี่ยนะคะอยากจะได้เยอะๆเลยยิ่งต้องพยายามนะคะยิ่งต้องพยายามหนักขึ้นกว่าเดิมนะคะมันถึงจะได้นะเพราะฉะนั้นมันไม่ง่ายหรอกถึงแม้ว่าไพ่มันจะมีไพ่ดีตามมาก็เยอะก็จริงนะคะแต่มันแฝงมาด้วยความลำบากและยุ่งยากมากนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะ มันก็เลยเป็นตัวบอกให้คุณได้รู้ว่าการที่คุณจะได้เจอคนที่คุณชอบจริงๆนะคะคนที่คุณรักจริงๆหนึ่งคือคุณต้องพยายามก่อนนะคะอย่าท้อนะอย่าท้อนะเพราะไพ่แปดเหรียญอีกตัวหนึ่งที่บอกว่ามันอาจจะเป็นความพยายามฝ่ายเดียวของคุณก็ได้นะคะที่เมื่อกี้ถึงบอกชี้ไปที่ผู้ชายซะเยอะไงเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้ชายมักจะเป็นฝ่ายรุกถึงแม้ว่าผู้หญิงจะเป็นฝ่ายรุกบ้างก็มีไม่แปลกแต่ว่ามันเป็นส่วนน้อยนะคะแต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะคุณก็ต้องพยายามพยายามแล้วก็พยายามแต่เป็นความพยายามด้านเดียวด้วยนะคะนั่นแปลว่าอีกฝั่งนึงเขาอาจจะลังเลใจเขาอาจจะไม่ได้แบบแน่ใจหรอกแล้วคุณจะรักจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคุณจะเล่นเล่นหยอกหยอกหรือเปล่าเขาก็ยังมีความไม่แน่ใจอยู่นั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมคุณต้องต้องพยายามให้มากนะคะให้หนักเข้าไว้นะคะแล้วสิ่งที่คุณหวังเนี่ยมันถึงจะเป็นจริงขึ้นมาเพราะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้สำหรับชาวราศีมังกรเน้นๆย้ำๆเลยนะเรื่องของความรักคือพยายามต่อไปค่ะสู้ต่อไปค่ะนะคะอุปสรรคมีไว้ให้เราข้ามนะ ไม่ใช่มีไว้ให้หนีนะไม่ใช่มีไว้ให้เราท้อแต่ไม่มีให้เราข้ามแล้วก็มีให้เราพยายามมากขึ้นกว่าเราจะเอาชนะใจคนคนหนึ่งได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะอาจจะต้องทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจนะคะแรงเงินด้วยเนี่ยทรัพย์สินมา <laughs> อ่ะเอาดีๆนะทรัพย์สินมานะมันมีตัวบอกอยู่เพราะฉะนั้นคือแรงเงินหรือการสร้างฐานะความความมั่นคงเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยนึงที่สำคัญที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาเลือกเราอ่ะเขาเลือกแล้วว่าเอ้ยเลือกปุ๊บเหมือนกับว่าเป็นแฟนแล้วเราจะไปเป็นภาระเขาหรือเปล่าหรือว่าเราจะช่วยสนับสนุนให้ชีวิตเขาดีขึ้นให้เขามีความสุขมากขึ้นให้เขาแบบสบายอ่ะอย่าลืมนะคะว่าชีวิตในปัจจุบันนี้เรื่องของความรักเรื่องของความรู้สึกก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าเรื่องของไอ้ชีวิตความเป็นอยู่มันก็เป็นอีกเรื่องนึงที่แบบไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ไม่ได้แปลว่าให้คุณแบบไปมองหาเฉพาะบ้านรวยๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่แต่หมายถึงว่าต้องเป็นคู่รักที่ support กันนะคะต้องแบบช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยมันถึงจะไปด้วยกันได้นะคะไม่จำเป็นว่าต้องแบบโอ้ perfect มาก่อนมันก็ไม่จำเป็นก็ได้เพราะว่าอย่างที่บอกถ้าคุณไปคาดหวังว่าอยากได้ผู้ชายรวยๆผู้หญิงรวยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าคนประเภทนั้นน่ะที่คุณอยากจะได้เขาก็เลือกคนเหมือนกันนะคะ <laughs> ใช่ไหมเขาก็เลือกก่อนว่าเอ้ยเลือกไอ้นี่มาแล้วมันจะมาเป็นภาระหรือเปล่ามันจะเป็นมาเป็นปลิงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็คือต่างคนต่างเลือกต่างคนต่างก็ต้องพยายามนะคะมันถึงจะได้ในสิ่งที่ตัวเองคาดหวังไว้ก็ฝากไว้สำหรับชาวราศีมังกรนะคะตอนนี้โอกาสเรื่องของความรักค่อนข้างสดใสนะคะเพียงแต่ว่าก็ต้องมาด้วยความพยายามแหละเนาะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็ได้สำหรับชาวราศีมังกรทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ